อ้าวพาเพื่อนๆค่ะ สวัสดีค่ะ อ้าวหมดอีกแล้ว นี่ค่ะผจญภัยนะคะ วันนี้สองป้าหลานผจญภัยค่ะ ฝนตกด้วย มองไม่เห็นทางเลยนะคะ เห็นนิดๆค่ะ มืดฟ้ามัวดินนะคะ
โอ้ย โอ้ย ปวด
หนัง อ่า โอ้โหตรงนี้มืดเลย อ๋อ ตรงนี้มืดมืดมืดเลย สงสัย Blue Mountain มองไม่เห็นเลยนะ อือดูสิเนี่ย มาซิดนีย์ทีไรฝนตกทุกที ต้องไปซื้อไม้กันสั่นเนาะ โอ้ ดูค่ะเพื่อนๆ มืดตึ๊บตื้อเลย หมอกฝน ก็สวยไปอีกอย่างหนึ่ง อ๋อโอ้โห ตรงนี้มืดตึ๊บตื้อเลย ถ้าเป็นอากาศแบบนี้นะ ถ้า ติดลบแล้วฝนตกเนี่ย snow ตกแน่ๆเลย เราสองเราจะต้องได้เห็น snow แน่ๆค่ะ ถึง Blue Mountain ยังยังเนาะเกือบแล้วเนาะ ตรงนั้นน่าจะมืดตึ๊บตื้อยิ่งกว่านี้อีก อ๋อเข้าดงดอกไม้เลยค่ะ วันนี้อยู่ในดงหมอกนะคะ